แกงเห็ดเผาะ ใส่หวายน้ำข้นๆแกงแบบน้ำข้นๆเลยพี่น้อง แต่ว่าเห็ดเผาะนี่กินแล้วเมาบ่ก็ถามเนี่ยข้อยก็บ่เคยกินได้เห็ดเผาะนั่นนะ บ้านข่อยมันบ่มีขาย อืม แกงแบบว่า แบบลาวๆนะใส่อันลูกโดดใส่ข้าวใส่ข้าวเบื่อ อืมพริกกะเหรี่ยง เผ็ดนะจะชอบกินพริกกะเหรี่ยงอ่ะ อืม อืม หูแต่ว่าเป็นเห็ดเผาะซื่อๆเด้ ปกติผมบ่มักกินปานใดได้เห็ดอันนี้นะ มักกินแกงเห็ดละโงกเห็ดอัน ปวกเห็ดอัน อะไรนะเห็ด เห็ดแบบอย่างอื่นนะเห็ดอันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ นี่ก็ข้ามแต่งหน้า <laughs> แบ่งให้กินแน่ มาเลย ปกติแถวบ้านหนูไม่มีนะเห็ดอันนี้น่ะ คอยมากินเห็ดปวกตั้งแต่หน้า เห็ดปวกเห็ดอันไข่แกงเห็ดไข่เห็ดปวกเห็ดอันแนวอื่นมาสินะเห็ดเผิงสินะ แต่อันเห็นบ่บ่บ่ค่อยมักกิน แต่ว่า อยากลองกินเบิ่งซื่อนะเพราะว่าอยู่บ้านบ่มีนะ แต่มันมันมีกลิ่นเฉพาะตัวมันนะข่อยว่านะ อืม ขมๆข่อยมักกินแกงหวาย อยากกินต้มอึ่งเขากินไปแล้วค่ะหมู่บ้านนี่ค่ะ ไปอยู่ใส่มากินแล้วอื้อหมู่บ้าน ต้มอึ่งหั่นน่ะ ใช่หนูชอบทำอาหารนะทุกคน เฮ็ดเองทุกอย่างได้กับข้าวนะเพราะว่าข่อยเป็นคนบ่มักซื้อกิน ข่อยมักเฮ็ดแนวกินนะ อืม แม่น เป็นคนชอบกินอาหารอีสาน มักเฮ็ดกับข้าวลาวๆที่มีที่ใส่ปลาแดก อาหารไทยเฮ็ดบ่เป็น อาหารไทยทำไม่เป็นดู Google เอานะถ้าถ้าแบบว่าเป็นพวกผัดพวกทอดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำไม่เป็น แล้วก็จะไม่ค่อยกินนะ อาหารไทยอ่ะ เฮ็ดบ่เป็น แต่ว่าชุดนอนมันเหลือไม่เยอะแล้วนะ มื้อนี้กะว่าสิบ่บ่มาขายแล้วมีผู้สิซื้ออยู่บ่ มันไก่เบิดแล้วไหมของ คล้ายๆแกงหน่อไม้เนี่ยทุกคน บางคนเขาก็เอาไปต้มใส่อัน ต้ม ใส่อะไรนะ ผักติ้วเหรอ ผักอะไรที่ว่ากันเมื่อวานนี่นะ แต่หนูไม่ชอบสไตล์แบบนั้นนะก็เลยเอามาแกงคือจังแบบว่า แกงคือจังหน่อไม้นะใส่ข้าวบุ้งข้าวเบื่อให้ จำเดี๋ยวหน่วงจะนั่งสินะมักกินจังซี่ ท่านขั้นกินเขาคนมักเบิ่งอะไรอยู่ ยายไม่ได้กินแกงให้พอ คนเกาหลีนิสัยน่ารักนะ เป็นบางคน มักกินแกงหวาย กล้องตัวนี้ของซัมซุงนะ หวายมันสิขมๆนะขันบ่ต้ม สองน้ำ แต่ว่าคนมักกินอัน คนมักกินอัน ขมคือข่อยนี่ข่อยก็บ่บ่ค่อยต้มปานใด ใส่น้ำข้าวเบื่อ น้ำข้าวเบื่อภาษากลางว่าให้หยัง กินไว้เนาะข้าวเดียวบ่ล่ะ หวาย แม่งข้าวเหนียวของเมื่อวาน ไม่เหลือ คันให้คอยเลือกนี่เด้อ คอยว่ากินแกงเห็ดปวกแซ่บกว่า เห็ดเผาะข่อยบ่ค่อยมากปานใดแต่ว่าข่อยอยากลองกินเบิ่งซื่อนะ เห็นเขากินมันน่ะนะเห็นเขากินก็เป็นตาแซ่บนะ แกงเห็ดปงเห็ดปวกเห็ดคงเห็ดไข่บ่สิข่อยว่าแซ่บกว่า อืม มันแซ่บอืมของแซ่บแล้วแต่ผู้มักนะแต่ว่าข่อยสำหรับข่อยเขาว่า บ่ค่อยปานใด อากินได้อยู่แต่ว่าหั่น ถามว่าอยากอีกบ่รอบหน้าบ่ <laughs> เออนี่ฮู้แต่ว่าเห็ดเผาะก็กินโลดซื้อโลด แต่งหน้าหลายมันน่ะหน้าเป็นสิวมื้อนี้พักหน้าได้บ่ได้แต่งหน้าได้มื้อนี้ ใช่ไหม กลิ่นดินใช่ไหมอืมนี่แหละเพราะว่ามันมันบ่ถือสโลกมองนี่แหละ แต่ว่า texture มันมันกรอบดีมันเวลาเคี้ยวเข้าไปมันแตกปุ๊บอืมอืมเนาะ แต่มันมีกลิ่นอ่ะ อันใดสิใส่กะทิแต่บ่แม่นอันอาหารอีสานแล้วว่ามาใส่กะทินี่คือย่างแกงขี้เหล็กใส่กะทิเนี่ยกินบ่เป็น มันเป็นแปลกๆนะสำหรับข่อยนะเพราะว่าข่อย ต้องปลาแดกเท่านั้นจังซี่นะเนี่ยกินที่บ่มีปลาแดกนี่บ่มัก น้ำเมชินน้ำเมชิน อร่อยนะเปรี้ยวๆหวานๆ เกลืออยู่สิบ่ อืม